สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน <laughs> อย่างนี้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนทางมันดี
อ่า
Channel หรือว่าทางดูมันดีเนี่ยแหละ ที่เป็นคนทำซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อืม
ของซีนูนิวเนี่ย เขาได้ประกาศ line up ปีหน้า ซึ่งพวกเราเนี่ยไม่เคยดูซีรีส์ของเขา ตัวแอนก็ไม่เคยดูซีรีส์ของเขาเลย
อืม
แต่แอนได้มีโอกาสนั่งดู line up แล้วก็มีความรู้สึกว่ามี 3 เรื่องที่อยากจะมาขายให้พี่เบิร์ดในวันนี้
เขาจะให้เราทำ react ไหมอ่ะ
ดู pilot ก่อนแล้วกันว่าไอ้3เรื่องที่บอกว่ามันน่าดูเนี่ยมันเป็นยังไง
ถ้าสมมติว่าใครรู้ว่าจะขออนุญาตทางไหนส่งมาให้หน่อยนะฮะ
นี่คือซีรีส์3เรื่องจากดูมันดิในปีหน้าที่แอนคิดว่าพี่เบิร์ดน่าจะสนใจก็เลยแบบหยิบยกมาให้ดู teaser ก่อน
ก่อนที่จะ teaser เรื่องนี้จะเริ่มเรื่องนี้ชื่อเรื่อง
อันนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ ชื่อเรื่องพบเธอ Love Upon a Time Series
พีเรียด
ใช่เป็นพีเรียดแน่นอน
อืม
เหมือนจะเป็นนิยายนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิยาย
โอ้ยพี่โป๊ป
ยัง
เอ้ยแหวนแหวนเหมือนกันเลย
เฮ้ยภาพดีนะ
เอ้ยแอนแหวนเหมือนกันเลยดูดิเนี่ยดูดิแหวนเหมือนกันเลยเนี่ย
เย้
นิ้วผมอ้วนกว่าเลยใส่นิ้วนางไม่ได้นะฮะ
เฮ้ย ภาพสวยนะ
สมัยก่อนมีคนย้อมผมสีนี้นะ
เฮ้ย ภาพสวยนะ
เชื่อไหมครับว่าผมได้ถูกย้อนอดีตมากกว่า 400 ปี
อ๋อโอเคถูกย้อนอดีต
ถูกย้อนอดีตมากว่า 400 ปี พบเธอ ภาพสวยนะ อุ้ย อุ้ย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 
แหวนดู นี่เป็น pilot เหรอ teaser
Pilot
กูป่าวะไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยมี ต่อยมวยอยู่นานอยู่เก่าอยู่นะยุคเนี้ย ใช่ไหม
ใช่
ก็400 ปี 400 ปีมันยุคไหนอะ โอ้ขี้เกียจนะสอง
อยุธยาตอนปลาย ต้องเดี๋ยวต้องไปเช็คว่ารัตนโกสินทร์มีมาแล้วกี่ร้อยปี
อุ้ยอุ้ย เรารู้อะไรจากอันนี้บ้าง <laughs> ดูไม่ทัน ดูไม่ทัน
เรารู้ว่า
มีอ่ะเหมือนมีแบบต่อยมวยเหรอเขาเรียกว่าอะไรมวยใช่
มวยคาดเชือกครับผมก็คือมันจะเป็นมวยไทยสมัยก่อนแหละเมื่อคือมวยไทยเมื่อสมัยก่อนนะครับเขาไม่ได้ใส่นวมแต่เขาจะคาดเชือก คาดเชือกเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
อืมอืม
ถ้าคุณเคยดูเรื่ององค์บากจะเป็นตอนท้ายเลยที่ว่าเขาจะมัดเชือกกันแล้วต่อยกันมวยคาดเชือกนะฮะ
อืม
เจ็บเจ็บสัตว์เลย
อ่าเจ็บเจ็บ
แล้วทีนี้เราได้ keyword มาคือ 400 ปีดังนั้นขออนุญาตหาข้อมูล reference ก่อนนะอันเนี้ยสรุปได้ว่ารัตนโกสินทร์มีมาแล้วทั้งหมดนะวันคือเมื่อวันเขาบอกแล้วนะว่า เดือนเมษาปีนี้ณเดือนเมษาปีนี้คือครบรอบ 200 ปี65คือครบรอบ240ปีอันนี้ย้อนอดีตไป400ปีใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นช่วงอยุธยาตอนกลางอยุธยาตอนแบบกลางๆไปปลายๆคือเป็นครึ่งหลังของอยุธยาละ
ปี56เอ้ยปี 65 อืม
ดังนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์มันถูกนะคือการที่แบบว่าตัวละครใส่โจงกระเบนนู่นนั่นนี่มีมวยคาดเชือกเพราะว่ารู้จักนายขนมต้มไหม
เคยได้ยินชื่อ
เป็นนักมวยไทยโบราณสมัยก่อนเลยนายทองดีฟันขาวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นมวยลักษณะคาดเชือกแน่นอนว่าหนึ่งเลยคือต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการย้อนอดีตกลับไปอีกแล้ว
อืมซึ่งไม่รู้ไปทำอะไร
ย้อนอดีตกลับ ซึ่งคิดว่าน่าจะกลับไปเพราะว่ามีปูมหลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันนั่นแหละทีนี้น่าสนใจละความน่าสนใจคือแหวนคือสิ่งที่สนใจไม่ใช่แหวนหน้าตาเหมือนกันนะแต่สิ่งที่สนใจคือในอดีตใส่แหวนในโลกปัจจุบันใส่แหวนแหวนอาจจะเป็นสื่อกลางของอะไรสักอย่างก็ได้นะตอนที่เขานอนดูไปตอนเนี่ยเห็นไหม
อืม อืมอืม
อันนี้ไม่รู้อดีตหรือปัจจุบันนะอันนี้อดีตตัวทรงหมอนตัวอันนี้น่าจะอดีต คิดว่าแหวนน่าจะเป็นสื่อกลางอะไรสักอย่างที่ทำให้เขา ขอเดานะว่าเขาเป็นนักศึกษาที่กำลังเดินข้ามถนนแล้วโดนรถชนแล้วถูกส่งกลับไปอดีตถ่ายมอรังสิตด้วยเดี๋ยวดูนะ
โฟกัสแหวนที่
น่าจะเป็นแหวนมั่นคิดว่าน่าจะเป็นแหวนมั่นในการให้คำสัญญาอะไรสักอย่างเนี่ย นี่น่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เป็นคอนฟ lict ให้เขาถูกส่งกลับไปอดีตก็ตามชื่อเลยคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องชาติภพ แล้วเขามาเล่นกับคำว่าพบเธอนะ
อืม อืม
เราขอดู trailer ดีกว่าเราขอดู trailer แบบเต็มๆเพราะว่าอันนี้มันแค่
ไม่รู้เรื่องใช่
ใช่ อันนี้เป็นแค่ pilot ที่พูดถึงคอนเซปต์เฉยๆเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราเห็นมาแล้วประมาณเรื่องสองเรื่องก็คือคอนเซปต์ของการย้อนอดีตกลับไปอ่ะ
อืม
เราเห็นมาแล้วใน
ปีไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนปีหน้าพีเรียดคือจ่อแบบ
จึง
โอ้โหคือทุกค่ายเอาง่ายๆว่าทุกค่ายต้องมีพีเรียด
คือมันผ่านตาเรามาประมาณหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า มันต่างกันแค่อย่างเดียวเลยคือช่วงยุคที่เขาหยิบมาเล่นเว้ย
อ่า
ดังนั้นมันไม่ได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้นแล้วแต่ว่าค่วามน่าสนใจมันจะอยู่ที่ trailer มากกว่าซึ่งเราอยากจะรู้ว่า
ใช ใช่
trailer มันจะนำเสนออะไรที่มันมากกว่านั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกค่ายแม่งไม่ทำเหมือนกันหรอก
ใช่แล้วจริงๆเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ยากของผู้ผลิตแล้วนะเพราะว่าตอนเนี้ยปีหน้าคือหนังพีเรียด
เยอะ
มันเยอะมากมันเยอะจนแบบว่ามันแข่งกันอะแล้วก็ต้องมาดูไว้แหละว่าแบบ ค่ายไหนจะอะไรยังไงคือหนูเชื่อว่าทุกค่ายจะต้องแบบเข้มข้นในการทำการบ้านอะเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยมีสิทธิ์แบบโดนเลยนะ
เออ ทวิตเตียนรอซ้ำคุณอยู่นะฮะ
<laughs> เรื่องที่สองอันนี้น่าสนใจมากถ้าจากที่เห็นก็คือแบบ
ซอมบี้
ซอมไวเวอร์
ที่
ชื่อ
เดียวกับเรื่องที่เราดูเมื่อกี้มาเนี่ยใช่ป่ะก็ใช่นะ
มหาลัยมหาลัยคลั่งหรือซอมไวเวอร์ฟังจากชื่อก็น่าจะรู้แล้วว่าซอมบี้แน่นอน
ใช่ครับ pilot เป็น 4K เลยเหรอ
ใช่ pilot เป็น 4K เลยพร้อมไหมคะไปเลย
พร้อมครับ
นักแสดงเยอะมาก
เมื่อกี้ใช่เอาไม่ใช่โทษทีน้องผิด
เรื่องนี้นักแสดงเยอะมาก
เราคาดหวังให้มีคนตายนะครับอาการราชนนท์มั้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ป่ะ
น้องฮอร์โมนอ่ะใช่
น้องที่เคยอยู่นาดาวป่ะ
จำชื่อไม่ได้เรียกน้องฮอร์โมนเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยด้วย
เอ้ย ไม่เตรียมตัว อืม อยากเห็น makeup ซอมบี้มากกว่านี้ว่ะ
อืม
เสียดาย เห็นว่าให้ชัดเลย
production ดีอยู่นะแบบว่าเออ
ก็ไม่มีอะไรให้เถียงเลย เราคิดว่า mood and tone มันอาจจะออกมาเหมือนไอ้นี่แค่มันไม่เหมือนที่จะบอกคือ mood and tone อาจจะเป็นอย่างนั้นแค่มันจะไม่มีพลังวิเศษหรือว่าพลังแบบว่าติดเชื้อไปในร่างกายแล้วไปเป็นตัวร้ายที่แบบว่าโหดมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ถึงกลายร่าง
คิดว่า ใช่ไม่ถึงกลายร่างแต่คิดว่าน่าจะเป็น horror thriller
อืม
แต่ว่าด้วยแบบว่าด้วยคอนเซปต์เอ้ยไม่ใช่คอนเซปต์ใช้คำว่า ด้วยธีมหลักอ่ะมันจะเหมือนมันจะคล้ายๆกับ
อืม
One of Us ใช่ใช่ป่าวะ All of Us Are Dead คือด้วยอันเนี้ยเขาจะบอกว่ามันให้วายเดียวกันอย่างกับอย่างนั้นเลยแค่
เออ อืม
เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามันไม่มีแบบว่าการพัฒนาร่างมันจะดีมากๆเลยล่ะนะ
อืม
ให้ขายความเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นความเป็น horror และ thriller
อืม
มากกว่าการขายความเป็นแฟนตาซีอ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าพอมันเป็นไซไฟแฟนตาซีปุ๊บเรารู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็น horror และ thriller อันเนี้ยโคตรน่าสนใจเลยเพราะเป็นคนชอบอะไรที่แบบว่า
อืม
คือผมพูดเสมอพูดกับน้องเสมออย่าง ดูซีรีส์เรื่องต่างๆ Alice in Borderland เนี่ยเราชอบด้วยเหตุผลว่าตัวละครทุกตัวมีสิทธิ์ตายได้
อืม
ตัวละครทุกตัวมีสิทธิ์ตายได้ซึ่งอันนั้นเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรา มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
อืม
แล้วเราคาดหวังว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้แม่งทำออกมาได้อย่างนั้นมันทำออกมาอย่างนั้นได้ก็ดี เพราะว่าตัวละครอยากให้ตัวละครทุกตัวแม่งมีสิทธิ์ตายอ่ะเราหวังว่าต้องมีคนตายอย่างน้อยก็เหลือรอดแค่คนเดียวสองคนแล้วก็ว่าไป
ยังไม่รู้เนื้อเรื่องเลยเหมือนกัน
ก็มันเป็นซอมบี้อ่ะมันต้องมีคนตายดิวะ
เออ เคยยังไม่รู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่เอาเป็นว่าโดยรวม mood and tone ใน
อ่า
pilot อันเนี้ยคือน่าสนใจมาก
ใช่ จะบอกว่าหนึ่งเลยคือด้วยวายที่แม่งดูแบบเออ
ซอมบี้ก็ดูไม่แย่นะ
ใช่ ใช่ แต่เสียอย่างเดียวคือมันมืดไปหน่อยอยากเห็น makeup มากกว่านี้เรารู้สึกว่าคือเราต้องยอมรับว่า
อืม
makeup ของคนไทยอะ makeup ของ production ไทยแม่งดีมากๆเลยนะเราคาดหวังว่า
อืม
makeup จะออกมาดีเว้ย
อืม
เพราะว่าเราเชื่อมั่นในไอการ makeup ของที่นี่เลยประเทศไทยเนี่ยโคตรมั่นใจเลยว่ามันดีจริงๆเราเชื่อตรงนั้น
อืม อืม
เรา
ก็เอาเป็นว่าอันนี้ติดตามใช่แล้วก็คาดหวังสำหรับ
คาดหวังครับคาดหวัง
Zomvivor คาดหวังมากๆ
อยากเห็นคนตายในเรื่องนี้ครับ
<laughs> โอเคเรื่องสุดท้ายที่จะมาแนะนำก็คือเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
โอเคจบแล้วครับ
The Next Prince Series เป็นซีรีส์แบบว่าเจ้าชายเวอร์เรื่องนี้คือสานฝันแบบว่าคนรักแบบนิยายมากคนรักอะไรที่มันแบบความแบบเป็นเจ้าชายอ่ะเออเอาจริงๆพวกซีรีส์ไทยหรือแม้แต่ละครไทยอ่ะ
อืม
แทบจะไม่เห็นพวก costume อะไรอย่างนี้ที่มันเป็นแบบเวอร์เวอร์อะนึกออกใช่ไหมถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ว่าเหมือนไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นอะเออ
มัน นึกออก ใช่ คือที่บอกว่าเออจริงๆอ่ะมันเคยมีแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบข้างฟ้าเคียงดาวหรือว่าแบบ
สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออเออ
เนี่ยโหสถานที่คือเวอร์วังนะ ว่าไม่ได้ ดูดิ ทุกอย่างเวอร์วังมาก ชุดเชิ้ตดูดิโอ้โหคือ
ทำไมหล่อจังวะ
ดูดิคือแบบไม่ใช่โอ้โห นี่แค่ pilot นะไม่ใช่เล่นๆนะ
ดอกไม้เยอะไปหน่อยนะสำหรับผมอ่ะ
นี่สถานที่อะไรคือแบบโอเคเลยอะโอเคแบบโอเค เวอร์สุด เวอร์มาก
เต้นแข็งไปหน่อยนะอันนี้เต้นเต้นแข็งไปหน่อยนะ
เออ เกลียด หนูนิวหนูนิวน่ารักอ่ะ
อ๋อนี่สีนุนิวเหรอ
ใช่นี่สิหนูนิว
อ๋อ
หนูนิวน่ารักพี่ซีก็หล่อ เวอร์เกิน ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince
ป้องคณิน
ยังไม่จบมีเสียง
ดูแลคณิน
พูดอะไรนะเอาใหม่สิ
ปกป้องคณิน
ปกป้อง จะอยู่
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน
คณินคณิน
คณิน
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน
โอ้โหนามสกุล
คือหน้าที่ของคุณ
เต้นแข็งไปหน่อยนะฮะ
งั้นถ้ากระหม่อมจะทำเกินหน้าที่
อุ้ย
ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
อุ้ยสวยนะ
ก็ไม่ได้เถียงแต่
ว่าไม่ได้นะ
เขาเต้นวอลได้แข็งไปนิดนึงอะขาเขาอะ
เกลียดก็เดี๋ยวก่อนสิซินจูงม้าจะบอกว่าขี่ม้า ก็ขี่โอ้ยเลิศอ่ะช่อเนี้ยเลิศอ่ะเวอร์มาก เรื่องนี้ก็น่าสนใจตรงที่นั่นแหละเสื้อผ้าชอบ costume มากคือเห็นแบบ costume กับ location คือแบบคือต้องพูดคำนี้เลยนะเชี่ยแม่งเอาว่ะมันดูแบบไม่ได้โบโบเบเบ้นะเว้ยอย่างเงี้ย
อืม อ่ เราไม่ได้เข้าใจความเป็นไอ้นี่มากขนาดนั้นคือเราไม่ได้เข้าใจความเป็นเขาเรียกอะไรความเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย
ไม่เรายังไม่อ๋อแต่เราก็ยังไม่รู้เนื้อเรื่องด้วยแหละว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอ่ะเพราะเราหนูก็ไม่ได้อ่านนิยายแต่อันนี้มาจากนิยาย
ไม่ อ่ะ พี่ พี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้อินกับความเป็นเจ้าชายกับเขาเรียกอะไรเจ้าชายหรือว่าเจ้าหญิงหรือว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในวังขนาดนั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าในสมัยเด็กเราเคยเห็นละครแบบนี้เหมือนกันแต่ว่า
อืม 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 อืม
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ คือเขาไม่ได้ถ่ายดีขนาดนี้คือเขาไม่ได้เน้นขนาดนี้เขาไม่ได้ใส่สุดขนาดนี้
อืม อืม
แต่เราเคยเห็นพล็อตประมาณนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเพ้อฝันไปหน่อย
อืม มันคือแบบนิยายเพ้อฝันเลยอ่ะ
เราไม่รู้กับเรื่องนี้ซึ่งเราไม่ได้มายกับเรื่องแบบนี้แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
type เราเราไม่ชอบถ้าคุณรู้จักผมที่ตอนที่ผมดูKinnPorsche
อืม
ใช่ไหมคุณจะรู้ว่าผมไม่ได้อินกับความเพ้อฝันหรือความเบียวขนาดนั้นผมจะ
อืม
อินกับความแบบไอ้นี่เป็นจริงไหมไอ้นี่มีความเป็นไปได้หรือเปล่าทำไมถึงเลือกที่จะถ่ายซีนนี้ลักษณะนี้
อืม อืม
คือถ้าผมจะดูเรื่องนี้ผมจะหนึ่งเลยคือผมจะดู setting ผมเป็นการชอบผมเป็นคนชอบดู
อืม
setting และ blocking
อืม
ผมจะดูว่าตัวที่แบบ ที่ไม่ใช่ main extra ไอ้ที่ไม่ใช่ main อะที่เป็น extra อยู่รอบๆอะเขาจะเดิน blocking ยังไงให้มันแบบในเรื่องมันน่าสนใจขึ้น
อืม อืม
เรื่องนี้มันน่าสนใจอย่างที่แอนบอกว่าเอ้ย blocking แต่ละอย่างมันสวยเนี่ยดูอย่างนี้นี่นี่นี่ตอนท้ายเนี่ยชัดมากเลย เนี่ยอันเนี้ยปิดเสียงเลยก็ได้
อืม
เนี่ยเลื่อนไปนิดหนึ่งอ่ะเนี่ย blocking มันสวยมากเลยนะ ลองดูดีๆพวก
อืม
extra เขาแบบเห็นชัดๆเลยว่า extra ไม่ได้เต้นกระจอกกระจอก
ใช
เขาเต้น่จริงๆเขาเต้นวอชจริงๆ
อืม
เนี่ยดูดิ เนี่ยดูเนี่
องคาลงเนี่ย
ยชัดสุดเลยเนี่ย
อืม
blocking มันสวยมากเลยคือจะบอกว่าเฟรมต่างๆอะไรในการถ่ายอ่ะมันดีจริงๆแต่ว่าด้วยเนื้อเรื่องอ่ะ
ยังไม่รู้
เนื้อเรื่องไม่ใช่ type เรา
อ๋อ
ไม่ใช่สไตล์ที่เราจะดูแต่ถามว่าดูได้ไหมผมก็จะดูในลักษณะที่ผมมาดูได้แต่ว่าผมจะดูในลักษณะที่ผมจะดู blocking ผมจะดู production เป็นหลัก
อื ม
ผมจะไม่อินกับเนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืมแต่อยากให้ดูเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องจะออกมาเป็นยังไงก็อยากให้เนื้อเรื่องดี
อืม อืม
<laughs> ซึ่งก็ไม่รู้คือไม่ได้อ่านแบบบอกตรงว่าไม่ได้อ่านอะไรเขาเรียกว่าไงอะคำโปรยนิยายก็ไม่ได้อ่านแต่รู้ว่ามีคนบอกว่าเรื่องนี้หยิบยกมาจากนิยายก็ติดตามเนี่ยคือ3เรื่องจากทางดูมันดินะคะก็มีพบเธอแล้วก็มหาลัยคลั่งแล้วก็ข้ามฟ้าเคียงเธอที่รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็คิดว่าพี่เบิร์ดน่าจะสนใจด้วยก็
อืม อ่า อือฮึ
เอาไว้ถ้าเกิด trailer ตัวจริงออกมาแล้วเราจะมานั่งดูกันใหม่
ดูกันอยู่อ่ะ
ว่าจะยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ใครดูทั้งตัวอย่าง3ตัวอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสามารถ
ครับผม อย่า spoil นิยายนะฮะอย่า spoil นิยายนะขอร้อง
ใช่แต่อย่า spoil นิยายนะคะอาจจะเล่าเรื่องย่อได้แต่ว่าไม่ต้องเล่าจนจบอะไรอย่างนี้แค่แบบเกริ่นความน่าสนใจของนิยายอะไรก็ได้
เออ ให้ ให้อีพีเบิร์ดไปเซอร์ไพรส์เองบ้างค่ะ
<laughs> ก็ได้นะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้พวกเราต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ